บ้านเจ้าของ วันนี้เรามาทานกาแฟที่ เออ เราพาเพื่อนๆชมบรรยากาศที่เราเดินเราก็ขับรถมาตรงมาเลยนะ ตรงมาก็จะเป็นคล้ายๆฟาร์มย่อมๆที่บ้านเจ้าของ ใหญ่โตมโหฬาร เออเราเดินชมบรรยากาศหน่อยมาแล้ว เออ ทางนู้นเจ้าของเขา เลี้ยงปลานะบ่อปลา อืม เขาบอกว่าเดินมาอีกสามสิบเมตรจะเป็นฟาร์ม อืมนี่ก็เป็นแมวบ้านเป็นญาติญาติ โอ้บ้านสวยงาม บ้านใหญ่สวยงาม ทรงไทย อืม บรรยากาศโอเค อืม โอ้บ้านเจ้าของก็ ยื่นไปใน บึงเลย ที่นั่ง แบบบ้านใหญ่นะโอ้บรรยากาศยอดยอด เจ้าของก็ชอบเลี้ยงนกดูแล้ว โอ้ คุณแม่คุณลูกสั่งกาแฟอยู่ เออนี่เราอยู่ขอบนอกนะเดี๋ยวเราพาเพื่อนๆดูบรรยากาศข้างใน เออขอบนอกเดินชมขอบนอกก่อนนี่ ตรงนี้เป็น สถานีลองยิง อ๋อ สถานีอัตราค่าบริการสิบห้านาทีหกสิบบาท สามสิบนาทีร้อยบาท อืมอ๋อยิงลูกดอก โอเค อืม โอ้นี่ รถลุย แรลลี่โอ้โหไม่ธรรมดา มีแรลลี่ด้วย นี่ ติดต่อได้ที่เคาน์เตอร์ขับ เอ ที วี เหรอ เอ ที วี อืม เดี๋ยวดูก่อนตรงนี้ เขาเขียนไว้ว่ายังไง ขับรถ เอ ที วี ชมวิวถ่ายรูป ท่านละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทอืม โอเค เนี่ย เจ้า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  มุมนู้นก็จะเป็นมุมลานจอดรถนู่นเจ้าของจอดอยู่ โอ้หลายคันเลยเนี่ยอืม ห้าคัน โอ้โห ดูมุมข้างในเดี๋ยวเราพาเพื่อนๆชมบรรยากาศ โอ้ทำได้สวยงาม โอเคเดี๋ยวเราพาเพื่อนๆชมบรรยากาศนี่ฝนมันตกปรอยๆอืม โอ้ ร้องได้ใจเลยอ่ะเดี๋ยวเราไปดูนกหน่อย โอ้ เสียงมันร้องดังมาก ไอ้ตัวนี้มันร้องดังมากเลย โอ้ มันร้องดังมากเลยตัวนี้ เอานกแก้ว อืม อ่ะชมหน่อยชมหน่อย ร้องดัง ฟังชัด โอ้ ถ่ายรูปหน่อย บรรยากาศเจ้าของก็ทำได้ดี ให้เราเดินรอบวน เราเดินรอบวนเลยของเขา วนรอบสระเลย อ่ะ ไก่ดำไก่ดำนี่ ไก่ดำต้นกำเนิดจากมองโกเลีย แต่เพียงกับไก่ทั่วไปเพียงแต่มีสีดำทั้งตัว ไก่ดำมองโกเลีย นี่เป็ดน้ำ เป็ดกับกาบ นี่คุณแม่กับน้องโบ๊ท สั่งอาหารเมนูอยู่ เป็ดกับกาบ ตัวเล็กๆเลย อืม โอ้ เราเดินชมบรรยากาศบ้านเจ้าของ โอเค จุดหมายของ พื้นที่ก็มีอะไรบ้าง ห้องละหมาด ชมสวนต้นไม้ ส่องอีกัวน่า ปล่อยอิสระ ป้อนนมปลาคาร์ฟโอ้ มีป้อนนมปลาคาร์ฟด้วย อ่ะ โอเค มีมุม หลายๆมุม อ่ะ มุมนี้ มุมนี้ ขี่ม้าปั่นเรือไปด้านโน้น ห้องละหมาด ปั่นจักรยาน ขับ ที ขับทีวีขับ เอ ที วี ยิงธนูโอ้ก็เลี้ยวได้ดี อ้าวชมบรรยากาศเจ้าของนี่ อืมเรายังเดินไม่ทั่วอ่ะเดินหน่อยเดินหน่อย เอ๊ จับซุ้มได้สวย อ่ะ นี่บ่อเต่า ชมบ่อเต่าหน่อย พร้อมออกไข่ อืม บ่อน้ำ โอ้ อีกัวน่าอยู่ไหน โอ้ ต่อเต่าหลังตุงแม่มันตัวนี้เหมือนกับ เต่าหรือหินน่ะแม่ ว่ะ หลังก็มีไอ้ ปลาครับ บรรยากาศสุดยอด โอ้โหไม่ธรรมดา อืมบ้านเจ้าของ จัดได้สวย เผื่อเป็นไอเดียเพื่อนๆนะฮะ เผื่อเป็นไอเดียเพื่อนๆ เอ๊เรามาแล้วชมบรรยากาศสักหน่อย นกเยอะเลย นกนก นี่นกเป็ดน้ำเหรอเป็ดน้ำอยู่ข้างล่าง เป็ดน้ำอยู่ล่างนกอยู่บน โอ้ อะ เดินหน่อยเดินหน่อยชมบรรยากาศ อู้ นี่ครัวครัว ครัวเจ้าของ โอ้ นี่นกอะไรอ่ะเนี่ยตัวใหญ่อ่ะ เอ้ย นกยูงหรือนกอะไร อ๋อ โอ้ โอ้ ดงนกแก้ว เต็มเลย โอ้ เจ้าของก็ชอบ ร้อง โอ้โห อ่ะ สวยงาม คุณแม่กำลังเดินมา ให้นมปลาครับ แม่ ปลากราฟปลากราฟ เดี๋ยว โอ้โห นี่แม่ดูดิไม่ธรรมดาเนี่ย นี่จุดเช็คอินก็อีกเนี่ย โอ้ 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 ลงบ่อ อืม เออ โอ้โห ไม่ธรรมดา ระวังตกน้ำนะ ระวังตก อ่ะ เอาตามสบายเลยนะครับ เดี๋ยวพ่อไปที่เช็คอิน อุ้ย ระวังลื่น อืม อืม เดี๋ยวเราจะได้ทานข้าวหนำใจ หนองจอก นี่ คุณแม่มาแล้ว คุณแม่มาแล้ว โอ้ คุณแม่ไหว้สวย ระวังตกน้ำลูกนะ โอ้ โอ้โห ไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดา โอ้ คุณแม่ก็ รีวิวทั้งวันเลยฮะวันนี้ โอเค อ่ะ ก็ มุมนี้ก็สวยนะครับ นู่นมุมเช็คอินเนี่ย เอาหน้าเข้าไปอยู่ข้างหลังวงกลมสิ เขาเรียกว่าเซลฟี่ไง เซลฟี่ เออ โอเค อ่ะ คุณแม่ วันนี้มาดีแหละ ถ่ายรูป ไปยืนตรงนู้นแล้วเซลฟี่อะครับ อืม อ่ะ โอเค น้องโบ๊ทนี่อะไรลูก ลูกค้าเริ่มมาแล้ว อ่ะเราพาเพื่อนๆชมบรรยากาศต่อ ลูกค้าเริ่มมาแล้ว โอเค บรรยากาศสวยงาม โอเค โอ้ข้างบนก็เป็น ห้องละบาท ห้องละบาท นี่ก็จะเป็นอีกโซนหนึ่ง อีกโซนหนึ่งข้างบน มุมนี้จะเป็นกระต่าย กระต่าย นี่ กระต่ายกระต่าย โอ้ มีกระต่าย สวยงามสวยงาม ค้าเริ่มมาแล้ว ซันก้ามปู บิน บินสมิธสมัต อาหารปลาของเล่น อาหารนก ดักปลา อาหารกระต่าย ป้อนนมแกะ อ๋อนี่เป็นอาหาร พวกสัตว์เลี้ยงทั่วไป โอเคอืม อ่ะเราชมบรรยากาศ โอ้ ข้างล่างใต้ถุนก็จะเป็นไก่ ไก่ นี่ ไก่ ไก่ต๊อก โอเค โอ้ อู้เราเดินชมบรรยากาศ เป็ดกับกับ ส่วนน้องมด อืม บรรยากาศโอเค โอเค ข้างบนก็มีลูกค้านั่ง อ่ะเราพาเพื่อนๆชมบรรยากาศ อู้ นี่ไง เมียแคท นี่อีกคนหน้า คนหน้า โอเค เราก็จะเดินชมบรรยากาศเรื่อยๆเดี๋ยวเราพาเพื่อนๆดูด้าน มุมด้านนอก ที่เรามาเมื่อกี้ ก็จะเป็นโซนห้องน้ำ โอเค มุมระเบียง การจัดสวนภูมิทัศน์โอเคอยู่ฮะ แต่ก็มีหลายมุมหลายมิติคนมาเดินเล่น โอ้ สวยงาม ม้าม้า ม้าม้า บริการขี่ม้าด้วย ลูกค้ามาเต็มเลยนะเมื่อกี้รถจอดไม่กี่คัน โอเค ซันก้ามปู By บิลสมัด โอ้โหไม่ธรรมดา